ไม่ได้ยิงไม่ได้
สกอร์เท่าไหร่แล้วครับบอสตังนี้
จะจบแล้วครับ
ได้เลยมาโดให้บอส
ไม่ไปหาพี่จีเนี่ยพี่จีไหนพี่จีไหน
บอกเอาเบอร์มาไอ้ที่ลูกงงอะไรอ่ะ
40272นายอุ้ยนายดาบพังเลย
มันไม่รู้หรอว่ามันกำลังเล่นกับพระเจ้ายังไม่ล้ม มันยังมีรถมันอยู่อีกนะ
มึงมาคุยกับเขาเลยเนี่ยเขากำลังเปิดร้าน
ไฟฟ้าไฟฟ้าไฟฟ้า
แตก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 
ตกน้ำตกน้ำตกน้ำ
ตรงนี้ได้ได้ถือได้นะถือนี่ได้ถือได้ถือสด
ตกไม่ตกไม่ตก
มึงเล่นเป็นอะไรอ่ะ
แตกแตก
เฮ้ย
มาเผาหน่อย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 อาทำตีอาตีแล้วคุณปูแล้ว
แตกแตกเหลือหน้าขวาเราเดียวเยอะเลยมันเยอะ ขวาเราเดียวเราใส่คนเนี่ย
กูมาอะไรเริ่มมึงเอา
ตั้งแตกเยอะ
พีต้ามันมากันหนึ่งนะเลเวลวนเวลวน
หน้าเผาหน้าเผาหน้าเผา
เทล่านำก็ใช่นะเทล่านำก็ใช่นะ
พี่บ๊อบไอ้ศพอีกศพหนึ่งพี่เอา
ไม่ใจนะเหนียวมันเหินไม่ใจนะ
จะแตกแล้วอ่ะไอ้เหี้ย
สะพานใหม่เบลบนนะขอกำลังเสริม
โจโจโจรับ
สวยสวยสวย
เดี๋ยวซ้ำไปเดี๋ยวซ้ำ
พี่ผมโดนอุ๊บผมโดนเวลาคู่สาว10 นาทีได้ไงมันแค่20 นาทีไม่ใช่หรอ
ไอ้ราชาเป็นรถ
กูเองเดี๋ยวกูเองไอ้สัตว์เดี๋ยวกูเองไอ้เด่นเนี่ย
มึงตะมึง เบอร์นาโนกูฟรีเลยไอเซนไอ้เงาไอ้
ผมไม้เดียววันป๊อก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  วันป๊อกวันป๊อกโดนกูดิ
ไอ้ขยะไอ้ควายเฮียโง่
วันป๊อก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  ยิงหน่อยยิงหน่อยครับจะป้นยิงหน่อยครับยิงหน่อยครับผมมีนาโนครับผมยิงหน่อยครับผมมีนาโนครับผม
ยิงหน่อยยิงหน่อย
ยิงหน่อยยิงหน่อยยิงหน่อยดิยิงหน่อยเอ้ยป้นชิว
จะมีแก๊งไหนมาซ้อนกูต่อเปล่าวะ ไอ้พวกเลียตีนไอ้เลียตีนไอ้ปืนไอ้เลียตีนไอ้ปืนไอ้เลียตีนไอ้ปืน
ไอ้ง่าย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 
นาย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 ออกแก๊งไปแล้วนายนายออกแก๊งไปแล้ว
ไอ้เลียตีนไอ้ปืนไอ้
เลียไม่ได้แล้วออกแก๊งไปแล้วออกแก๊งไปแล้วออกแก๊งไปแล้วเลียไม่ได้แล้ว ออกแล้วออกแล้ว <laughs> งอม
นี่ล้มสองแล้วตรงไหนไอ้เลเวล
กำลังไปกำลังไปกำลังไป
เอางอมแล้วอ๋อ
ปูอยู่นะ
พี่รอดพี่รอดพี่รอดเอ็นเอ็กเอ็นเอ็ก
ใส่ดีป่าวะใส่แล้วชิว
โอ้3 4
ๆค่อยใส่ตอนจะเล่นแล้ว
จบแล้วจบแล้วใช่ปะคนเนี้ย
จบแล้วใช่แล้วใช่จบแล้ว
ไหนวะเบลบน
ยังไม่ประกาศยังไม่ประกาศมึงรอเขาประกาศ
แต่เอาแม่เลย
กันไหนวะ
เดี๋ยวมาสะพานเหล็กเลเวลหน่อยเหนียว เหนียวไฟฟ้าเหนียวไฟฟ้าเหนียว
ตรงไหนวะเพื่อน
กูมากูมากูมา
พอ
แม็กใหม่แม็กใหม่
แอนอยู่สะพานเหล็ก
ติดแล้วเพื่อน
ติดแล้วเพื่อน
ไม่ต้องยิงแล้วไม่ต้องยิงแล้ว
แก๊ก
สภาพวกสภาพวกชิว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 
มึงไปหาพี่ช็อปก่อนไอ้เหี้ย แต่โลแล้ว
เป็นไรเจ๊ก
ไอ้เหี้ยไปหาพี่ช็อปก่อน
ไปรีนิติไม่ใช่หรอ
ไม่เขาจะเดี๋ยวแพ้เขาจะเปลี่ยนเป็นโลสี
ไม่ก่อนเริ่มรีไอ้เขาไม่ได้ใส่ผ้าปิดปากไม่ใช่หรอ
ไปปั่นแกเดียว
ใส่ผ้าปิดปากเป็นพี่ตีไม่ใช่หรอ
รู้
เริ่มรีน่าจะเป็นพี่ตีปะ
แกล่างหน่อย
อ๋อที่ชนะเราเป็นช็อปที่แพ้เป็นตี
ยิงกูมันยิงกูไอทีมข้างในบิว
ล่วงสองแล้วล่วงสองแล้ว
เลเวลไหน
เลเวลข้างเลเวลบอสข้างล่าง
เบลบนรางรถไฟ
กำลังไปกำลังไปรางรถไฟไปบนเฮ้ยจบแล้ว
ยิงกู
พวกผม
ข้างหลัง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 
มันทำได้พี่มันทำได้
ใส่ดิ
เฮ้ยตรงพาวทะเลทรายสองคนเลย
ตามมัน
กูรอยิงหน้าสภานะ
แล้วสวยที่อะไรเงี้ย
ไม่ผมไอ้มินิ่งของผมคือหมายถึงว่าถ้ามันทำเรา
คุยอะไรไอ้โง่ไอ้สัตว์
เราป้องกันตัว self defense
ยิงไม่ได้โบสวย
พวกกูเน่มึงยิงพวกกูเน่
มึงรั่วอะไรมึงวะยังง้อยังง้อไอ้สัตว์ฮะยังง้อไอ้สัตว์
ใจเย็นพี่งอกพี่ใจเย็นพี่ใจเย็นพี่
ไอ้เหี้ยไอ้เด็กเหี้ย
เหมาดิเหมาดิเหมาแผงดิเหมาแผงดิเหมาแผงดิ
เหมา
เหมาแผงดิเหมาดิโชว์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 ดิมีของบ้านโชว์หน่อยดิโชว์หน่อย
ใจเย็นพี่ ใจเย็นพี่
โชว์ดิโชว์ดิ
เอาดับ ดับเลย
เอาดับ
เอาตายโอ้ไม่โชว์เลยอะไร
ไหนวะโอ้ไม่
เราดูไฮไลท์อยู่ไม่โชว์เลยวะ
กูหมดอ่ะ
นึกว่าโชว์เฮีย
ตรงไหนนะพี่โบ
โชว์ไม่ออกโชว์ไม่ออก 5.0
52 52
โชว์ไม่ได้โชว์ไม่ได้ 5.0
เฮ้
ล่ามันสุดแล้ว
เฮ้ยดีกว่ารอบก่อนหน่อยนึงได้สกอร์5
ไม่ไข่นะไม่ไข่นะเก่งขึ้นนะเนี่ย
ได้สกอร์แคส
เก่งขึ้นนะเนี่ยเราอ่ะ
เก่งขึ้นตั้งเยอะ
ไอ้กระจวกไอ้กระจวก
ไอ้กระจวก
ไอ้กระจวก ไอ้กระจวก
ลืมไม่ได้ 5.0
ลืมไม่ได้
บอสบอสบอส
ฮะ
บอสจะขึ้นปืนใหม่ใช่ไหม
ไม่รู้ดูก่อน
ไอผมมาได้สปริงอีโวมาผมจะถามบอสว่าคือผมติดบอสอยู่ 47M ใช่ไหม บอสจะเอาสปริงไปเลยหรือบอสจะเอาเป็นตังค์สดถ้าเอาเป็นตังค์สดเดี๋ยวผมจะเอาสปริงไปขาย
คิดดูก่อนนั้นเก็บไว้ก่อนก็ได้ยังก่อนยังก่อนค่อยว่า
ได้ครับ
ไอ้เหี้ยเบคขายสกินไม้ด่วนเลยไอ้ควย ไอ้ตัวโคตรกากอ่ะ
หมูเป็นไรหมูมาเติมกระชาเท่าไหร่
ผ้าแข็งอ่ะแข็งตรงไม้อ่ะแบบ แบบไม้ฟูอ่ะ
พรุ่งนี้ค่อยไปใช่ไหมวอซีอ่ะ
ใช่พรุ่งนี้เดี๋ยวบอกคิงก่อน
โอเค
10 ตัวแค่10 ตัวเอง
พี่ตีเงียบเลยว่ะพี่ตี
ได้ผมบอกป่ะผมเข้าไปบอกได้เลย
บอกเลยก็ได้ว่าพรุ่งนี้ stream 2 ทุ่มวอซี บอกบอสด้วยนะ
ผม donate ให้บอสผม donate ให้บอสตั้ง2,000บอสบอกวันนี้ไม่ใช่เหรอตอนแรก
โอ้ยเฮียพรุ่งนี้ดิพรุ่งนี้ไม่บิด
ผมช่วยมันเองผมช่วยมันเองไม่เป็นไร
ก็ได้ชิว
อยู่ไหนนะพี่
มึงหลบไปยังอ่ะเล่นด้วยกันเนี่ย
ผมเล่นมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วบอส
มันมีของให้เราลองเลยใช่ปะ
มีบอสถ้าบอสไม่เต็มเมื่อเขาจะให้เซ็ตหมื่นบอส ไปยิงเขาตายมาแล้ว
บอกคิงเลยพรุ่งนี้2 ทุ่ม
จะถึง3 วิ
บอกไอ้บอลด้วย บอกเด็กในแก๊งแล้วเดินเผื่อใครอยากเล่น เดี๋ยวแม่งโดนลุมไม่ไหว เอาแก๊งมาเยอะหน่อยเดี๋ยวโดนลุม
บอสแป๊บนึงเงียบก่อนดิคุยกับคิงอยู่ครับ
แบบนี้นะแบบนี้นะ
พี่อยู่ไหน
ดูนะครับคนดูดูนะครับดูนะครับ ดูสันดานบ๊อบบี้นะครับ เป็นอย่างนี้อีกแล้วครับ ด่าคนในแก๊งพอทนด่าบอสพอเลยนะครับฝากไปรำหน่อยนะครับ
เล่นวันนี้โอนเท่าไหร่บอส
ไม่ต้องลงไม่ต้องลง
แม่งอย่างรั่ว
อะไรนะ
จอดเฉยๆ
เล่นวันนี้
บอกแล้วบอสเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย
ลิสเราอะไรเนี่ย
อะไรนะขอ
เล่นวันนี้โดเท่าไหร่เล่นวันนี้โดเท่าไหร่
ไม่เอาดิกูหิวข้าว
อะไรวะ
พรุ่งนี้ไม่ต้องโดนแล้วพรุ่งนี้
ก็บอกว่ากินข้าว
พรุ่งนี้ไม่ต้องโดนแล้วพรุ่งนี้เล่นชัวร์2 ทุ่มเจอกัน
Infestation Fantasy ใครอยากเล่นไปโหลดเล่นได้นะครับที่แฟนเพจ Infestation Fantasy พรุ่งนี้เจอกัน2 ทุ่ม
แต่ UI อะไรเขาทำมาดีจัดเลยนะ
พรุ่งนี้ไปเล่นป้าลูกชายป้า
เล่นครับป้าโหลดมาแล้วเล่นแต่เมื่อคืนแล้วครับ
ID
เดี๋ยวไปบ่อยบอลให้
จะมาชาร์จร้อยล้าน100,000 บาท ไม่เติมหรอก5 เพาอ่ะฮะแสน เอาไป100,000ไอ้น้อง กินหมี่ดีกว่ากินหมี่ดีกว่าหิวแล้วอ่ะ แต่ว่ามึงจะเล่นตอนไหนอะวอซีอะ
อะไรครับบอส
พรุ่งนี้2 ทุ่มเล่นปะ
พรุ่งนี้ผมน่าจะ6 โมงก่อนแล้วก็เดี๋ยวไปเล่นต่อกับบอส
สวย บอยบอลด้วยนะ2 ทุ่มตรงพรุ่งนี้ล่าง
กินอะไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรไอ้บอล
แม็กมีอยู่
เดี๋ยวบอลให้
โอเค
มาดูครับพรุ่งนี้อย่าลืมมาดูวอซีนะวอซีแฟนตาซีนะครับอย่าลืมมาดูพี่ด้วยนะอย่าลืมไปโหลดด้วยนะพรุ่งนี้2 ทุ่มนะ
พี่ตีกูยังไม่ตาย
อย่าลืมไปโหลดด้วยนะอย่าลืมไปโหลดเล่นด้วยนะ วอซีแฟนตาซี
เลยไม่เอาอะ
เซ็ตพันเซ็ตหมื่นได้หมด แต่พี่เป็นสตรีมเมอร์ด้วยพี่ได้เซ็ตหมื่นแค่นั้นน่ะ ไล่ยิงไก่อ่ะมันอ่ะกูบอกเลยไล่ยิงไก่พวกจนๆไม่มีของอ่ะ
เดี๋ยวมีงานใหญ่เดี๋ยวมีงานใหญ่อยู่น้องใจ
หน้าเจ๊กเหมือนมึงเลย
ใครคอสเพย์เป็นกูอย่างนั้นเฮ้ย
พี่ยูไดมาพี่ยูไดสวัสดีครับ
ตัวจริงหน้าบวมกว่านี้นะไม่เหมือนโง่
ไอเบคไปเพิ่มหน้าได้เพื่อน
เหมือนพี่โดมากกว่า
คุยเลยก็ได้ครับ
แล้วครับเอาเหรียญเงินล้านที่ผมนะครับ
ให้ไปแล้วให้ไปตั้งแต่แรกแล้ว
มีผัดเดียว
เอาที่ผมนะครับเหรียญเงินล้านครับ
เฮ้ยกระชามาแล้วเฮ้ยเติมไป100,000ไง
อันนี้มีอะไรติดใจจะเคลียร์กันอีกไหมครับ
กูว่าไงป้าจำไม่ผิด
ยังมีอะไรติดใจกันอีกไหม
ไม่มีครับ
แล้ว MKK อะครับ
อยากเล่นต่อบ๊อบ
อ๋อไม่ว่างครับพี่
อ๋อ100 ใบครับ100 ใบติดครับอยากเล่น
อุ้ยใจเย็นพี่
พอดีติดงานสปอนอะไม่ว่างเล่นด้วยอะ
MKK อยากเล่นครับ100 ใบ
รอหน่อยจะปะ
อยากเล่นเลย
ก็เผื่อโอเคแบบว่าอยากเล่นไงเห็นตอนนั้น
อ๋อไม่ว่างครับพอดีอันนี้ครับ มีธุระต้องทำครับพี่
โอเคครับ
มันไว้รอบหน้าก็ได้ครับ เก่งเก่งเก่งนะครับเดี๋ยวค่อยรอบหน้าค่อยเล่นกันใหม่ก็ได้
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
เฮ้ยไอ้บ๊อบ
ดอกจันบ๊อบเอาอีกแล้วนะครับ
ช่วงนี้เราไม่ค่อยว่างนี่หว่าถูกแล้วไม่มีอะไร
พอเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ยิ้มยิ้มยิ้ม
ยิ้ม ช็อตยิ้มช็อต
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เฮ้ยหรือว่าพรุ่งนี้6 โมงป้าบอสพรุ่งนี้เคป่ะ
เออพรุ่งนี้ก็ได้มาดิ
ไม่ใช่ครับผมนี่
พี่ตีไม่ใช่พี่
ไม่ใช่ครับผมหมายถึงผมมีงานพรุ่งนี้6 โมงครับพี่
โอ้ยใจเย็นพี่ตีพี่
จะเอาอย่างนี้เลย
โอ้มันเลื่อนร้อนจัด
โอเค
พี่ตีเล่นบอลซีไหม
ก็ได้แล้วแต่ไม่เล่นกันไม่เล่นเล่นกันเล่น
ได้ไหมพี่ตี
พี่จะเล่นไหมครับจะเล่นไหมครับ
เล่น
จะเล่นไหมล่ะวอซีนะมาวอซีนะ
ตีด้วยพี่ตี
โอเคได้
วอซีอินเฟสเตชันแฟนตาซีครับ
โอเคครับงั้นจบเลยได้ครับถ้างั้น
ครับได้
นะครับ
โอนตังเลยครับโอนตังเลยครับ
ลัคกี้เป็นฝ่ายชนะนะครับ
ครับ
ครับเดี๋ยวประกาศ
ไป
อันนี้เคลียร์เรื่อง
ไอเหนียวเงินเหนียว
1511ครับ1511
1511ครับ1511
ขอบคุณมากครับผม MEK ขอบคุณครับ
บอสรู้ยังเนี่ย KOD มาขึ้นแกงกันรู้ยังไง
ไม่รู้อะ
น่ะ
เฮ้ยจิ้งจอกเอาหางไอ้แบ็คบอกปัญญาอ่อน เหมือนคนมีกันแค่10 อันอ่ะ
9 อันเสียบเข้าไปในรูได้ยังไงอ่ะ9 อันเสียบเข้าไป
โคตรใหญ่อ่ะใหญ่ยาวหลายอัน
เลยเอามาไว้อันหนึ่งอ่ะบอส
สาว10 คนลุมได้เลยเนี่ย
ไอ้แม็กแล้วมึงบอกกูมึงเติม60,000
มีปืนใหม่ไงยิงจากบนเขาช่วยพวกมึงเนี่ย
โอ้โหไอ้เหี้ยแม่งได้ปืนไฟไปแม่งไม่ช่วยแก๊งเลย
ชนะได้ก็เพราะกูนี่แหละกูยิงตลอด
ไอ้เหี้ยกูสาช่วยแม่ง
ไม่เห็นเลยนะหัวแดง
กูอยู่ดึกเมื่อคืนอ่ะมึงป้าไอ้เหี้ยแม็กไอ้สัตว์
โอเคโอเคโอเค